โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้นะครับผมก็จะเอาบอมสี่ลูแปดดาวนะครับมายิงมัมมี่กันอีกแล้วนะครับผมนะฮะ มาครับ ใครเป็นมัมมี่วะเอาชิบหายเปิดคลิปมาคือเป็นมัมมี่เลยเหรอ มาดิ ตายหนึ่งครับ โอ้โหเกือบได้สองนะครับ เบื่อจุงนะครับเปิดคลิปมาคือได้เป็นมัมมี่เลยนะครับ เฮ้ย อุ้ยไม่โดน โอเค ก็ไม่เป็นไรครับเล่นไปก็ได้นะครับมาเดี๋ยวผมก็ไล่ตบคนหมดห้องเองแหละนะครับผมคิดว่าน่าจะไหวนะครับ อ่ะ ใครยืนริมๆนี่เด้งมานะบอกเลย นี่ไง มาดิ รอเลยครับเพื่อนเรากำลังไล่อยู่นะครับรอข้างล่างก็ได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลงมาให้เราตบเองแหละนะครับผม โอ้โหหมดแล้วครับ <laughs> คือแป๊บเดียวคือหมดห้องแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับมัมมี่ห้องนี้นะครับ มัมมี่โคตรดุนะครับ มาเดี๋ยวลองเล่นเป็นคนบ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ปืน จี จี ยิงแม่งหมดเลยนะครับพวกมัมมี่เนี่ยนะครับ แต่ผมไม่อยากขึ้นไปเล่นบนนี้เลยว่ะรู้สึกว่าแบบอันตรายมากเลยนะครับแบบ คนมาเล่นกันเยอะไงเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนที่เล่นก่อนแล้วกันนะครับ เป็นไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นครับอยู่ด้วยกันได้ครับ ตรงนี้ก็น่าเล่นอยู่นะครับเฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮีย มาดิ มาดิ โอเคครับขึ้นข้างบนเลยครับ ชิบหายละ มาขึ้นข้างบน เกือบโดนตบตายนะครับเมื่อกี้ อืมมาดิครับ เฮ้ย ชิบหายแล้วมาแล้วสวย โอเคครับผม ไหวอยู่นะครับเฮ้ยแล้วไม่ตัวยืนฟรี อ๋อไม่ใช่มันเป็นร่างเงาของลูกซองนะครับผมนึกว่าตัวยืนฟรีนะครับ เฮ้ย สวัสดีครับ มาดิครับเฮ้ยทำไมตัวนี้ไม่ตายวะ ทำไมตัวนี้มันถึกจังอะ ยิงไปสองสามเม็ดแล้วนะ โอเคครับช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยตัวล่องหนมาเพื่อนระวัง มาดิ เรียบร้อยตายหนึ่งครับ เพื่อนมันลงไปนัวเลยวะ <laughs> ใจเอาโคตรได้เลยนะครับ หลบดีๆมันปาระเบิดมานะครับสวย นั่นแหละ อืม ตายยัง ยังไม่ตายวะ โอ้โหโดนดูดชิบหายแล้ว มาดิตาย อืมตายไปอีกหนึ่งครับ กระสุนจะหมดแล้วว่าทุกคนตอนนี้ ฟาโรจะตายนะครับอีกเม็ดเดียว เฮ้ย เอาเฮี้ยมาไงเนี่ย นี่ไงตายไปให้หมดนะครับ นะครับผมยังไงฝากทุกคนนะครับกดไลค์คลิปนี้ถึงยี่สิบไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ ขอประมาณนี้นะครับ ถ้าเสียงผมแปลกๆต้องขออภัยนะครับพอดีถ่ายตอนแปดโมงเช้านะครับแบบเสียงแบบอารมณ์เหมือนคนเพิ่งตื่นอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆก็ตื่นมาได้พักหนึ่งแล้วแหละนะครับแต่ว่าแบบเสียงมันจะแหบๆนิดนึงนะครับต้องขออภัยนะครับ กูเป็นน้ำมีอีกแล้ว อืม โอ้โห คือแบบทำไมเป็นน้ำมีดที่ต่อกันอย่างงี้วะเนี่ย โอเคแต่ครับ สวย มาเดี๋ยวเราเล่นตัวเป็นผีเปรตดีกว่านะครับ ตัวฟาโรห์ไม่ค่อยผิวเลยว่ะแล้วไม่ไม่เปลี่ยนตัวให้กูเนี่ย โอเคครับผมวิ่งเลยครับวิ่งเลย โอเค เล่นตัวผีเปรตแล้วนะครับ ไหวชิวทุกคน เรื่อยๆครับไม่รีบอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยตัวนี้มันล่าว่ะชอบมากเลยตัวที่มันล่าล่าเนี่ย อืมล่านักก็ตายไปซะนะครับ ห้าวไงเนี่ยพวกห้าวนะครับก็จะโดนประมาณนี้นะครับ เอาดิเอาดิเอาดิเพื่อน ระเบิดไปครับระเบิดไปบึ้มล่วง ผมไม่ล่วงเลยเหรอ ห้องนี้มัน no เอ จี บี แล้วก็ no ดูดนะครับบอม จี จี มันไม่ no นะครับมัมมี่ก็เลยจะโดนยับยับหน่อยนะครับ เฮ้ยตัวนี้อยู่ข้างบนครับมีระเบิดสูตรอยู่ อ่ะถึงไหม ผมไม่โดนว่ะเชื่อละ ตบตัวนี้ผมว่าเสียเวลาแน่เลยแต่ว่าลองตบดูแล้วกันนะครับเผื่อได้เผื่อได้ โอเคครับเตรียมตัวนะครับทุกคนนะครับเตรียมตัวโดดนะครับ เฮ้ย เฮ้ยแม่งวิ่งว่อนเลยว่ะข้างล่างอ่ะ เฮ้ยเฮีย โอ้โหเฮียตบไม่โดน ยับว่ะทุกคน ทำไมตรงนี้มันตบยากอย่างวะ เออตาย เด้งลงมา สวย เอ้า ไอ้เฮียเด้งไปชั้นสองอีก จะล่วงก็ล่วงไม่สุดอะอะไรของมึงเนี่ย เกมบั๊กหรือว่าอะไรวะเนี่ยโอเคครับขึ้นไปเลยครับ เฮ้ยตอนนี้มันยิงผมไม่เข้าอ่ะทุกคน มาดิ นั่นแหละ เอาตัวนี้ก่อนเลย แตก สวยครับข้างบนมีตัวหนึ่งครับ ระเบิดไปเลยครับ ดึง ตายเรียบร้อยครับ มาดิ มาดิ เฮ้ยผมบักโล่ทุกคนสวย <laughs> บักโล่ไอตัวการเดียนนะครับผมจะแบบถึกมากนะ โอ้ตัวนี้ไม่อยู่ข้างบนอยู่เลยอ่ะ ตอนนี้คนน่าจะชนะนะครับ นั่นไงว่าแล้ว ติ่มจนชนะเลยนะครับ เน้นเลยนะครับสุดขีดนะครับผม เฮ้ยขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ว่าตอนนี้มันต้องมีคนเป็นแน่เลยรอบเนี้ยการันตีเลย นี่ไง นี่ไงตายไปหนึ่ง บอกแล้วตอนนี้ผมเน้นนะครับ มาดิ มึงห้าวเหรอ ตายเรียบร้อยเฮ้ยล่องหนมาเพื่อน ตายยังวะล่องหนนะ เอ้ยกระสุนวะผมขอไปเก็บกระสุนธนูแป๊บนึงนะครับ เออเออมาดิ โอเคขึ้นไป สวยครับ ไม่มีตัวอยู่ข้างในครับ ตัวไกลๆตรงนู้นใช่มัมมี่ป่ะวะน่ะใช่นะครับ ระวังตัวล่องหนด้วยนะครับทุกคน เนี่ยอยู่ข้างในนะครับ รอดีกว่านะครับเดี๋ยวตอนนี้เราแบบเล่นให้เกมมันชนะไปเลยก็ได้นะครับ คลิปตอนนี้ก็สิบนาทีแล้วนะ เรียบร้อยตาย ตายเรียบร้อย มาดิ วิ่งหนีไปไหนครับบอมตัวนี้ยิงยิงทิ้งได้เลยนะครับกระสุนโคตรเยอะนะครับสามสิบกว่านัดอะทุกคน ใช้ยังไงให้หมดก่อนนะครับตอนนี้ โอเครอเลยนะครับ อ๋อล่วงล่วงงี้ ล่วงอย่างนี้ก็ตายดีนะครับ ตอนนี้กระสุนเริ่มหมดแล้วนะ เหลืออีกสิบเอ็ดนัดครับได้อีกหลายตัวอยู่นะครับไหวไหวไหว ตัวดูดผมไม่กล้าลงเลย เฮ้ยดูดหรอดูดไปก็ตายเนี่ย เรียบร้อยแตก แตกกันละนาวครับจังหวะนี้ครับ นี่เหลือสิบเก้าเอ้ยเหลือสิบเอ้ยเหลือเหลือเก้านัดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้เลิกกัน ได้เลิกกันลงไปเติมกระสุนแล้วนะครับ มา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  โอเคตอนนี้กล่องมัน drop ๆแล้ว โอเคนะครับไปเลย วิ่งเลยครับหากล่องกระสุนเลยนะครับ หลังเข้าไหมหลังไม่เข้า ที่ตรงนี้ไม่ใช่กล่องกระสุนนะครับ จิบหายละ นี่ไง ห้าวเลยแล้วกันนะครับมา อยู่ไหนครับมัมมี่มัมมี่อยู่ไหนครับได้เวลาล่าเหยื่อแล้วนะครับ มัมมี่หายไปไหนวะ <laughs> นี่ไงมัมมี่โดนล่าแล้วตอนนี้นะครับ นี่ไม่มีนะครับ เอ้ามึงก่อนเลย มาดิ อุ้ยเหี้ย อะไรวะ อยู่ไหนวะฟาโรห์อะเรียบร้อยตายแล้วนะครับ โอเค นี่ไงล่องหนมาเหรอล่องหนมาใช่ไหม เอ้ยเอ้ย ตาย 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 อืม อืม โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจกับการทำคลิปของผมนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ